ขณะเดียวกันมีอีกเรื่องหนึ่งเขาร้องเรียนมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครปฐมซึ่งเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมว่าตัวเองมีที่ดินอยู่ดีๆนี่แหละแต่ถูกพระรูปหนึ่ง เข้ามาบุกยึดที่ของบ้านเขาเพื่อใช้เป็นสำนักสงฆ์อ้าวแล้วมาลุกที่แบบนี้แล้วเขาไม่มีสิทธิ์ทำอะไรในที่ดินของเขาเลยก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพคือร้องเรียนกับทางด้านของหลวงพี่น้ำฝนด้วยซึ่งท่านดูแลเนี่ยนะครับที่วัดไผ่ล้อมแล้วก็ไปพร้อมกับทนายความด้วยนี่คือสำนักงานเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมเนี่ยนะครับที่ทางด้านของนายอนุกูลศรีเจริญอายุ 65 เป็นอดีตข้าราชการมาร้องเรียนมาพร้อมกับภรรยาแล้วก็ทนายความเลยขอให้หลวงพี่น้ำฝนท่านเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมเนื่องจากว่ามีพระรูปหนึ่งเอาที่ดินของตนเนี่ยไปตั้งเป็นสำนักสงฆ์วัดใหม่สมใจนึกอันนี้เขาอ้างแบบนี้นะฮะ แล้วก็บอกว่าใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมดูดวงรับรักษาโรคให้กับญาติโยมมีทั้งคิดเงินมีกิจกรรมอะไรต่างๆซึ่งมันไม่เหมาะสม เบื้องต้นอยากให้ทางด้านของหลวงพี่น้ำฝนแล้วก็ทนายความลองดูหน่อยช่วยหน่อยได้ไหมลองไปฟังเสียงของคุณอนุกูลดูนะฮะที่วันนี้เดือดร้อนจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าที่ดินของตัวเองซึ่งเป็นทรัพย์สินในบ้านเนี่ยจะถูกพระยึดไปใช้ประโยชน์แบบนี้
ไม่มีอะไรยังไม่ได้มอบอะไรหรอก และเขาก็มา คุยกับสำนักพุทธเขามีพวกเป็นสำนักพุทธอยู่ ก็ มาช่วยกันคุยเกลี้ยกล่อมผมว่า แค่สร้างวัดดีกว่าไหมจะได้ เห็นความเจริญรุ่งเรืองกับทางนี้ ผมก็เลยว่าเอาอย่างนั้นก็ได้ ทางเขาก็ไปหลอกคุยว่า ผม ว่า มาหลอกผมว่า ทางสำนักพุทธขออนุญาตได้แล้ว อันนี้พอรู้พฤติกรรม ว่า จะซื้อผมอีก4 ไร่จะ ขายให้ไร่ละ2 ล้าน พอนั่นต่อมา พฤติกรรมมันก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เลยเห็นว่าทำตัวไม่เหมาะสมงี้ผมก็เลยบอกโอ้อย่างนี้ผมไม่ให้
ฟังความสองด้านคุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปที่สำนักสงฆ์วัดใหม่สมใจนึกด้วยที่บางเลนจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะฮะและได้พูดคุยกับพระอาจารย์ประคองคนใหญ่ท่านเป็นพระสำนักสงฆ์วัดใหม่สมใจนึกท่านก็อธิบายนะบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าของที่ก็มอบที่ดินให้สร้างวัดนะแต่ตอนหลังเนี่ยมาร้องเรียนอยากจะเอาที่ดินคืนอ้างว่าพระมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทั้งที่สิ่งที่เขากล่าวอ้างมันไม่เป็นความจริงและตอนแรกก็เป็นคนยกที่ให้กับวัดเอง
ที่เมื่อก่อนจะมาเนี้ยนะไปอยู่นครนายก
ครับ ครับผม
และเจ้าของที่เนี่ยเขานิมนต์มาสร้างวัด
อืม
แล้วเขายกที่ให้6 ไร่
ครับ
แล้วก็โอนเป็นไปเข้าที่สำนักพุทธแล้ว
อืม ครับ
โอนเป็นชื่ออะไรไม่ได้โอนคือว่า
คือ
เซ็นชื่อ
อืมอืมมา
มอบอำนาจให้สร้างวัด6 ไร่
อืม อืม
แล้วก็มาสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มาจนปัจจุบันนี้เขาก็จะเอาที่คืน
อืมกับดูดวงอะไรลักษณะนี้ด้วยหรือเปล่า
มัน ก็มีมั่งอ่ะ
อืม
มันก็อย่างก็ญาติโยมเขามันเป็นยังไงเขามาแล้ว เขาให้ดูเอาล่ะเขาดู
อืม
ทีบังเอิญมันโยมเขาเชื่อนับถืออะไรของเราเราก็ไม่รู้นะ
อืม ครับ
เป็นส่วนบุคคลเขา
ส่วนใหญ่ ส่วน
ตอนนี้
เอาละคุณผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดทางสำนักพุทธเองก็เตรียมออกคำสั่งย้ายพระทั้งหมดกลับต้นสังกัดภายใน15วันนะครับเพราะพอมันมีเรื่องร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยทางสำนักพุทธก็ไม่สบายใจแล้วก็มีการพูดคุยกับทางด้านของ ฝั่งฝ่ายสงฆ์เนี่ยนะฮะตามสายการบังคับบัญชาแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะเคลียร์กันได้เนี่ยนะครับ